มาดูครับ ทองเพชร กำลังกินอาหารเสริมครับผมกับคุณแม่ทับทิมนะครับ พอดี คุณแม่ทับทิมผอมมากก็เลยหาอาหารเสริมให้นะครับ นี่ก็คือ อาหารที่โปรตีนสูงนะครับ
เดี๋ยวเป็นน้องข้างไป
ครับอยู่กับเราก็ช่องพลายทองเพชรตามเคยนะครับ วันนี้ก็มาดู น้องทองเพชรเราครับผม กินอาหารเสริมนะครับ เสริมทั้งคุณแม่ และ คุณลูกเลยนะครับ กินยาเลยอร่อยเลยนะครับ คุณหมอมาแจกก็ได้3ถุงนะครับ กินหมดไปแล้ว2ถุง นี่ถุงสุดท้ายนะครับนี่ ครับผม ดูบำรุงร่างกายนะครับ
หอมมากครับ
คุณแม่ต้องใช้ สารอาหารเลี้ยงทองเพชรนะครับ ดูคุณแม่เรานะครับ ส่วนเจ้าหมูอ้วนเรานะครับเจ้าผิวมะกรูดนะครับ กินอย่างสบายใจเลยครับ ชอบมั้งครับ คุณแม่ก็ชอบนะครับอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ ที่คุณหมอมาแจก
ขายอาหารหมู ขายอาหารหมูนะครับ
ไปขายอาหารหมูนะครับ
เป็นอาหารช้างโดยตรงนะครับ
เป็นอาหารช้างโดยตรงนะครับ ครับผม ไปเรื่อยๆ คุณแม่ก็แผนกทำความสะอาดนะครับ เหงื่อไหลขย้อยเลยครับ นี่แหละแม่บ้านชาวช้างนะครับช่วยกันครับ ต้องทำให้สะอาดนะครับ ส่วนเจ้าทองเพชรเรากินใหญ่เลยครับ กินยาเลยอร่อยเลยครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ กินอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับ ถ้ากินทุกวันก็ อาหารเสริมจะหมดนะครับ ครับผม ก็ประมาณสัก 5 โมงเย็นนะครับ แดดยังร้อนอยู่เลยทุกวันนี้ เป็นยังไงลูกอร่อยไหมทองเพชร ครับผม ช่วงนี้นี่ห้ามกวนใจเขานะครับ <laughs> ถ้า ดึงออกเลยออกแย่งออกนี่ครับร้องเลยนะครับนี่ ฮะ หันหน้าหลังแล้วครับเนี่ย คุณแม่เรียกครับผม คุณแม่เรียกก็ไม่สนใจแล้วครับปกตินี่จะไปเล่นกับคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็ทำความสะอาดนะครับ เจ้าทองเพชรเราก็ กำลังกิน อย่างขมักเขม้นเลยครับตั้งใจกินมาก กับแย่งกันกินนะครับ ก็มีผ้าปูให้นะครับนะเหยียบอีกแล้ว เอาคุณไปได้ไหมคุณแม่
ได้
เอามีเท่านี้บ่
ดีเด้
อ๋อคุณแม่จะไปเก็บตรงนี้เลยครับ เก็บขยะนะครับทำความสะอาดคอกนะครับให้สะอาดสะอาดนะครับ ป้องกันโรคไข้ไข้เจ็บนะครับ
ของช้างไม่เป็น
ทั้งช้างและคน คุณแม่ก็เก็บทองเพชรก็กินใหญ่เลยครับ รู้สึกจะอ้วนแล้วครับทองเพชรนี่ อ้วนสูงนะครับหุ่นรูปร่างดีมากเลยครับสวย เป็นช้างที่สวยจัด หางก็สวย ดูโค้งก้านกล้วยดีมากเลยครับ หนังก็ย่นดี ดูหางครับผม หางจะตรงมากครับไม่ค่อยคดไม่ค่อยงูนะครับ อร่อยไหมเนาะทองเพชรเนาะ กินอย่างสบายใจดิ
แล้ว ไปเท่าไหร่
ไม่มีใครขวนดอกดิ
เดิน ดี
ดูคุณแม่ทับทิมก็ขยัน ทำความสะอาดนะครับ น้องทองเพชรเราก็กิน ใหญ่เลยครับดูนะครับผม เก็บกินมื้อนี้น้อยนะครับ ครับผมค่อยเก็บค่อยกวดกินนะครับ หมดเลยดิ ครับรูปร่างดีนะครับสูงโปร่งดีครับ ทองเพชรนี่ สวยนะครับ นี่ ดูแม่ทับทิมครับผมไปดูใกล้เลยครับก็จะยิบกินยังไงครับ อันเล็กๆก็กินได้ไหมเนาะครับดูผมจะทำให้ดูนะครับ ดูนะครับค่อยๆกินเนี่ยดิทีละเม็ดทีละเม็ดดิ ดูครับ เม็ดน้อยๆกินได้เลยครับเหลือเชื่อดิ เขาว่าเขายิบเข็มใดเลยครับผม ดูครับดู เอาหมดเลยเสียดายนะครับ แย่งกินแย่งกันกินนะครับ แม่ก็ไม่ยอมลูกเลย ไม่เสียสละให้ลูกกินเลยดิ ครับผมต่างคนต่างแย่งกันกินนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ของหมู่บ้านช้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะครับไปดู พอลันตาก่อนดู พอลันตางายาวดิ ครับกินไปโยกไปนะครับพอลันตานี่ ครับผมดูมีความสุขเลยครับ ช้างพลาย งายาวครับผม ดู ฝั่งนู้นก็มีนะครับดู ฝั่งนู้นก็ช้างเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นพายออมสินเลยครับพายบุญคลอง เดี๋ยวซูมไปไกลๆเลยครับอู้นูนครับผม
กลางหน้าขาม
ครับผม ครับผม ช้างพ่อพันธุ์นะครับ ดูพายลันตานะโอ้ โยกไปนะครับ
มีติดเลย ถามมันรู้ต้อง
กินหมดยัง เอาเริ่มหมดเลยดิ น้องเพชรจะไปไหนล่ะลูก นี่เริ่มดันไปทางไหนล่ะ อ่ะ กับผมแย่งกันกินนะดิ ครับโอ้ กับหมดเลย แม่ก็ไม่เสียสละให้ลูกกันดิโอ้
เหมือนไก่ครับ โอ้ย
เอ๊ะ ไป ก็จะเดินแล้วครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวดิ ไปแอวสาวเด้อ ครับผมเตรียมตัวไปแล้วครับ
ทางนี้เนาะ
ไปพี่ไปดิไปนี่ผ่านอุบุญก่อน ครับผม น้องเพชรเดินนำหนาแม่เลยดิ ดูทางกันดิครับ
อืม มันเหยียดกันทำไม
เอาทับทิมทำอะไรครับ คุณแม่ทับทิมทำอะไรโอ้ ครับผมมีอันนี้นะครับ
กินน้ำไปเรื่อย
น้องหมานะครับบรรยากาศนะครับ
เออทอมเพชรเล่นขวดอยู่เนาะ
เอาทองเพชรเล่นใหญ่เลยครับนึกว่าของเล่นนะครับ
อืม น้องมา
ครับผม ไปเจอน้องหมานะครับไปเจอน้องหมานู่นครับ ทองเพชรจะมีอาการยังไงบ้างครับ อู้ทองเพชรไม่กลัวแล้วครับ จะไปไล่น้องหมาแล้วครับ ดูน้องหมา อู้ดึงโซ่แม่อย่างแรงเลยครับ ครับผม ผมไม่กลัวมาดิมาดิมาดิ ครับผม ซ้ายหันขวานะครับ
โอ้ยคนขยะทำไมเนาะ
ทับทิมจะไปไหนเนอกทับทิมนี่ ครับเห็น
โอ้ย
น้องหมาไปได้นะครับทองเพชร
เอออย่าคนขยะ โอ้ย
จะวิ่งไล่น้องหมานะครับ
ท่อท่อท่อ
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ